สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูดวงราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าความรักของคนราศีเมษนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เราจะมาเปิดไพ่ดูกันเนาะ แม่หมอดูไม่เก่งนะ แต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน อืม โอเค มันเด้งมาก็จะเปิดแล้วกันเนาะ ถือว่าเปิดแล้วกัน หมายว่าเขาอยากบอก สามไม้ตัวตนของชาวราศีเมษนะคะ ความรักเนาะ ถ้าพูดถึงความรักเหมือนยังรอคอยอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะรอคนรัก รอการกลับมา หรือรอดูอะไรบางอย่าง อืม ต่อมา ไพ่ไม้ จะได้รับการติดต่อ คุณรอคอยและคุณจะได้รับการติดต่อจากคนรักของคุณ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ถ้าคุณรอคอยว่าเขาจะให้สถานะคุณยังไง ก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบเร็วๆนี้นะคะ หรือว่ารอคนติดต่อ คนรักติดต่อกลับมานะ ในกรณีของราศีเมษที่มีปัญหากันก็คนรักอาจจะมีการติดต่อกลับมา อือฮึ คุณรอคอยแล้วก็จะได้รับการติดต่อ อืมมีแต่ไพ่ไม้อ่ะ เออ มีความร้อนแรงมากเลย อืม เดี๋ยวจะขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็จะอ่านทีเดียวค่ะ คุณอาจจะให้โอกาสคนรัก จะมีการให้โอกาสกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าราศีเมษ ถ้าคุณเคยมีปัญหากัน คิดว่า เก้าเหรียญ สิบเหรียญ คิดว่าคุณอาจจะได้กลับไปรีเทิร์นกับคนรัก คนที่มีปัญหากันนะคะ อืม ไพ่ออกมา โอเคทีเดียว แต่ <laughs> ก็มีความขัดแย้งกัน โอเค ใต้สำรับมีความเป็นแบบสี่ถ้วย มันมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม กรณี อ่ะ อันนี้ในส่วนตัวของเรานะ อ่า ที่ ที่เรามองไพ่แล้วก็ใช้ความรู้สึกนะคะ คนราศีเมษนะ สำหรับคนที่มีปัญหากัน คุณพยายามจะปรับสมดุลอารมณ์กัน พยายามที่จะ คอนโทรล ปัญหาต่างๆ ให้มันแบบเอาเหตุและผลและความรู้สึกมาปะติดปะต่อกันว่า เออ คุณควรจะพอแค่นี้กับคนรักหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าคุณน่าจะมีปัญหากันกับคนรัก มีความขัดแย้ง มีปัญหากันกับคนรักของคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ ขอ เนี่ย คุณก็เลยรู้สึกว่า อืม ขอเอามาคิดดีว่าปัญหาเนี้ยมันควรจะไปต่อไหม หรือมันควรจะจบแค่นี้ คือเอาทั้งความรู้สึกที่รักอะรักอยู่ แต่คุณก็รู้สึกว่า อืม ตอนนี้ฉันก็โอเคนะ เออ โอเค ฉันมีความสุขแล้ว เพราะคุณเหมือนแบบคนที่แบบ มันอาจจะไม่มีพร้อมทุกอย่าง แต่เหมือนคนที่มีความสุขกับตรงนี้แล้วนะคะ แต่คนที่ยังรอ บางคนแบบเหมือนยังรออ่ะ อืม คนที่ยังรอคนรักติดต่อกลับมาในกรณีนะ คนที่ยังรอเขาจะติดต่อกลับมา จะมีการติดต่อกลับมา มีการให้โอกาสกัน มีข่าวดีนะ มีข่าวดี เพื่อนๆอาจจะให้ เพื่อนๆของเขา หรือเขาอาจจะให้เพื่อนๆช่วย มีข่าวดี มีความที่แบบกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง บางคนอาจจะแยกกัน แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก หาโอกาสที่จะมาอยู่ด้วยกันอีก กลับมาอยู่ด้วยกันอีก เพราะมันเคยมีปัญหาขัดแย้งกัน ไม่ว่าจะปัญหาอะไร มีส่วนเกี่ยวข้องที่ปัญหาเนี่ยเกิดจากเรื่องเงิน คุณก็เลยคิดว่า โอเค จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่กินกันหรืออะไรกันก็ตาม อาจจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าแค่อยู่กินกัน ปัญหาที่คุณมีที่ผ่านมา อ่า หนึ่ง มันมีอีกกรณีนึงคือคุณมีปัญหาเรื่องการเงินกัน คุณเลยมีความขัดแย้งกัน คุณเลยเลือกที่จะอยู่ห่างกัน แต่คุณก็ยังรอคอย แล้วเขาก็จะกลับมา คือเขาไม่ไปไหนอ่ะ เขาไม่ไปไหน เขาก็กลับมา แต่ถ้าถามว่าตอนที่คุณไม่มีเขาคุณรู้สึกแย่ไหม มันไม่มีไพ่ของความเศร้าเลยนะ ใน ในส่วนตัวคิดว่าคุณแบบรู้สึกแบบ โอเค ฉันก็รอคอย แต่ฉันก็รู้สึกว่าห่างกันแบบเนี้ยมันดีแล้ว อยู่แบบเนี้ยดีแล้ว อืม อันนี้คนที่ อ่า มันรู้ไหม มัน มันเด่นในคนที่มีแฟน มันเด่นกับคนที่มีคู่ ไพ่ของราศีเมษในช่วงนี้นะคะ สำหรับเราคิดว่า เอ่อ เด่นกับคนที่มีคู่ในช่วงนี้จริงๆ อืม คุณพยายามหาเหตุและผลนะ คุณพยายามหาเหตุและผล เอามาสอดคล้องกันว่าจะเอายังไงต่ออะไรเงี้ย คือคุณมีปัญหากัน มันเป็นเรื่องการเงิน เพราะว่ามีไพ่ของเงินขึ้นมา เขาใช้ ใช้วิธีทางแบบเข้าทางเพื่อนอะไรแบบเนี้ย เข้าทางคนรู้จัก เข้าทางคนรอบข้าง เพื่อที่จะเข้าหาคุณ ในกรณีที่คุณเป็นคนเดินถอยออกมาเอง แล้วเขาอยากจะขอโอกาส แต่ แต่รู้สึกว่ามันไม่จบอะ มัน มันไม่จบ คุณกับเขามันยังไม่จบกัน สำหรับคนมีคู่นะ คุณกับเขาไม่ได้จบกันเลยค่ะ มันไม่จบและมันไม่ตัดขาดกัน เพราะมันเป็น มันมีการให้โอกาสกัน มันยังมี ส่วนตัวคิดว่ามันมีความรักอยู่ มีความอบอุ่นอยู่ แต่ว่า คุณพยายามใช้เหตุและผลมากกว่าเนาะ เนี่ย บางคน บางคนนะคะ ที่ยังรอคนรักกลับมา ก็เหมือนว่าเขาอะกลับมา แต่คุณแบบ คุณรู้สึกเหนื่อยที่แบบ โอเค ฉันยังไม่พร้อมตอนเนี้ย ฉันขอ ฉันขออยู่กับตรงนี้ดีกว่า ยังไม่ ยังไม่ขอมองถ้วยตรงนี้ที่เขาพยายามยื่นให้มา ฉันขออยู่แบบเนี้ย ฉันเหนื่อย ฉันเหมือนคนเหนื่อยแบบ คุณเหมือนคนที่เหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยแล้วอะไร ฉันเหนื่อยกับเธอมามากพอแล้วอะไรเงี้ย ฉันขออยู่แบบนี้ดีกว่า มัน มันมีความสุข ฉันขออยู่กับเพื่อนดีกว่า มันมีความสุข อันนี้ ฉันขออยู่กับเพื่อนฉันดีกว่า ฉันมีความสุขแบบนี้ อืม แต่คุณกับเขายังไม่จบนะคะ ขอบอกเลยว่ายังไม่จบกัน เขายังอยากได้โอกาสอยู่ แล้วมาดูดีว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ อยากแนะนำอะไรคะ อืม ขอห้าใบนะ ไพ่แนะนำ ขอห้าใบค่ะ ว่าชาวราศีเมษต้องทำยังไงต่อไปกับอะไรแบบนี้ อืม สำหรับเรานะ โอเค คิดว่าชาวราศีเมษเจอคนรักที่เห็นแก่ตัว อืม ใน ในส่วนของเรานะ มัน มันมีความรู้สึกแบบนี้ เขานำปัญหามาให้คุณ มันเลยมีความขัดแย้งกัน คุณเลยเลือกเดินออกมา ตอนแรกมันขึ้นใช่ไหมในไพ่ท้าย ท้ายสำรับว่า โอเค ขอ คุณอยากอยู่นิ่งๆ โอเค คุณอยู่นิ่งๆแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่าคุณไม่สนใจเขาเลย คุณโฟกัสแค่ข้างหน้าพอ คุณสามารถคุยได้ แล้วก็ดูว่าถ้าความรักของเขาเนี่ย มันไม่ มันไม่มีความเป็นธรรม มันไม่มีความแบบเข้าใจปะ เอ่อ รักกันอยู่ด้วยกัน แต่มันไม่มีความเท่าเทียมกัน ต้องเป็นฝ่ายคุณอย่างเดียวที่ให้อ่ะ คุณเท่านั้นที่ให้ คุณที่ให้ อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นคุณนะที่ให้เขา ช่วยเหลือเขาทุกอย่าง แล้ววันหนึ่งคุณเหนื่อยอ่ะ อืม คุณก็เลยเลือกที่จะออกมาแบบฉับพลันเลย ไพ่ที่คุณต้องแบบแฮงแมนก็คือคนที่แบบหัวดิ่งพื้นแล้วเหมือนแบบโอเค โอเค ทุกวันนี้ฉัน ฉันเหมือนถึงเวลาแล้วที่ฉันออกไป ฉันเหมือนคนที่แบบอยากรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อไปอ่ะ อืม เพราะคุณทนมานาน คุณทนมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วอะที่คุณออกมาแบบนี้คุณคิดดีแล้ว เพราะคุณทนมานาน อืม เอางี้ดีกว่า ไพ่ก็เลยแนะนำว่า โอเค ให้เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวคุณเอง อะไรที่มันเอาเปรียบคุณ ที่เคยเอาเปรียบคุณ ที่เคย เอ่อ บั่นทอนความรู้สึกคุณ คุณ ที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจ ที่ทำให้คุณแบบ จมอยู่แต่ความทุกข์อ่ะ อืม ให้คุณเดินออกมาได้เลย เอางี้ดีกว่า ให้คุณเดินออกมาได้เลย ถ้าฝ่ายตรง อ่า คุณใช้เหตุและผลแล้ว เราดูว่า โอเค อยู่ต่อไปไม่มีอะไรดีขึ้น คุณเดินออกมาได้เลย คุณ คุณออกมาแล้วชีวิตคุณจะดีมาก ชีวิตคุณจะดีมากๆ คุณจะมีอนาคตที่สดใส และคุณจะมีพร้อมทุกอย่าง ถ้าคุณ เอ่อ ได้ทิ้งคนคนหนึ่งที่มันเป็นพิษกับชีวิตคุณแล้ว ชีวิตคุณจะดีมาก คุณจะมีทุกอย่าง อะไรที่คุณไม่เคยมีที่อยู่กับเขา ที่คุณต้องขัดแย้งกันเรื่องเงินทองอะไรพวกเนี้ย แล้วคุณต้องออกมาอะไรเงี้ย คุณออกมาซะ และชีวิตคุณจะดี อืม โอเค ยังไม่ได้พูดถึงคนโสดเลยเนาะ คนโสดเนี่ย คนโสดจะดูให้เป็น part แยกกันแล้วกัน จะทำคลิปพิเศษให้นะคะ เป็น เป็น part แยกแล้วกันว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรแบบนี้เนาะ จะทำเป็นแบบ pick a deck ให้ดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าราศีเมษในช่วงเนี้ย จะเด่นในเรื่องคนมีคู่นะคะ โอเค อยากดูนะคะ Romance Angel นะคะ จะบอกว่าอะไร ขอสามใบ รีทรีตนะคะ ออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ออกไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องออกไปกับเขา ตัดขาดจากโลกโซเชียลไปเลย ออกมาแบบอยู่คนเดียวเงียบๆก็ได้ ตัดขาดจากโลกโซเชียล อะไรที่เคยมีเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีอะสิ่งที่คุณรู้อะไรเงี้ย คุณคิดว่าคุณรู้จักเขาแล้ว คุณอาจจะรู้จักเขาไม่ดีพอ อะไรที่เมื่อก่อนคุณคิดว่าเออฉันรู้จักเขาดีแล้ว แต่คุณมารู้ทีหลังว่าโอ้โหมันมีอะไรบางอย่างที่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างเงี้ย อืม คุณควรจะรู้จักเขาให้มากขึ้น แล้วก็คุณ อ่า ควรค่าแก่ความรัก ไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องจมปักอยู่กับคนคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวกับคุณ คุณมีค่าสำหรับความรัก อ่า คุณเป็นคนที่มีค่าคนหนึ่ง อืม อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องจมอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีนะคะ อย่าให้เหมือนโคลนตมที่คอยดูดตัวเอง ถ้าเจอคนรักที่ไม่ดี เจออะไรที่มันเป็นพิษกับชีวิต ดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้น เพราะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้จักเขาดี วันหนึ่งคุณมารู้ว่า อ้าว ฉัน ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้ล่ะ ทำไมฉันกลายเป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องนี้ ทำไมเธอเพิ่งมาบอกฉัน อะไรเงี้ย รู้ไหมว่าคนราศีเมษไม่ได้มีไพ่เกี่ยวกับมือที่สาม แต่มันเป็นปัญหาเหมือนเป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหายิบย่อยอะไรพวกเนี้ย อืม มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานด้วย ถึงเวลาที่คุณรู้ว่า เออ คุณควรจะออกมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันเหมือนหมดความอดทนแล้ว ได้บางๆ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาเอง ใช้เวลากับตัวเองสักพักเนาะ แล้วคุณจะมีความสุข โอเคค่ะ ในช่วงนี้เนาะ ถึงเดือนพฤษภาคม ราศีเมษก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย